ถ้าเป็นคนทั่วไปหากได้ยินคำว่าให้หยุดและถอยจะแปลว่าให้คุณเอหยุดการก่อสร้างทั้งหมด และถอยกลับไปไม่ต้องสร้างแล้วก็ได้ใช่ไหม เพราะไม่มีเงินแล้วนี่แต่ไม่ให้ตามหาว่าเงิน หกพัน ล้านบาทนั้นหายไปไหน แค่ให้หยุดสร้างและถอยกลับไป เพราะคุณเอก็คิดแบบนี้ได้เหมือนกันหรือเปล่า จึงทำให้คุณเอตัดสินใจเก็บอุปกรณ์ก่อสร้างทั้งหมดกลับไป คือถอย และก็คือหยุดสร้างต่อไปนั่นเอง ก็แค่นั้นจึงกลายเป็นตึกร้างทั้งสอง โครงการอย่างที่เห็นในวัดตอนนี้ ช่างน่าเศร้าใจที่ช่วงนั้นมังกร ศูนย์หนึ่ง ก็ดลบันดาลใจให้ผู้รู้ตัวจริง บอกเคียงตะวันให้หาทางส่งเรื่องความจริงวัดดัง ไปให้ถึงมือคุณเอโดยตรงตอนนั้นเคียงตะวันไม่ทราบเหตุผล รู้แค่ต้องหาทางให้มีคนเอาไปให้คุณเอ ก็ประสานงานกับเพื่อนที่พบเห็นคุณเอมาทำบุญกับสามเณรทุกวันทุกเพลอยู่แล้ว เรายังนึกว่าบุญบันดาลแล้วที่เพื่อนจะเป็นคนที่นำเอกสารไปให้ถึงมือคุณเอได้ ก่อนขึ้นรถกลับก็ยังดี แต่คงเป็นด้วยวิบากกรรมเก่าของคุณเอครั้งนี้ทำให้เพื่อนที่รับบุญไปทั้งๆที่ฝ่ายบุญโดยมังกร ศูนย์หนึ่ง รับรู้แล้วว่าเพื่อนจะเป็นคนถือเอกสารไปให้กับมือคุณเอ แต่เมื่อถึงเวลาจริงๆ เพื่อนกลับเปลี่ยนวิธีแทนที่จะเอาไปให้คุณเอกับมือตามที่ตั้งใจ เพื่อนเกิดกลัวว่าตัวเองจะถูกใครเห็น และจะมีอันตรายทำให้เขาเปลี่ยนใจ เอาเอกสารไปให้ญาติของคุณเอที่อยู่หน้าวัดแทน แบบนั้นไม่ต้องเสี่ยง ตอนนั้นเคียงตะวันก็นึกว่าบุญบันดาลให้เป็นแบบนั้น แต่ที่แท้คือกรรมบันดาล เพราะทำให้คุณเอไม่ได้รู้ความจริงจากศูนย์หนึ่งตัวจริง คือมังกรซ้อนกาย ตามที่ศูนย์หนึ่งต้องการที่แน่นอนว่า หากเพื่อนคนนั้นรับไปแล้ว ไปทำตามที่คุยกันไว้ไม่เปลี่ยนแผนมังกร ศูนย์หนึ่ง จะตามคุมบุญ และจะทำให้ไม่มีใครเห็นตอนที่เพื่อนเดินเอาเอกสารไปส่งให้กับมือคุณเอ เพราะใครทำงานให้ศูนย์หนึ่งท่านย่อมปกป้องคุ้มครองคนนั้นให้ปลอดภัยแน่นอน และ ศูนย์หนึ่ง ก็เตรียมที่จะคุ้มครองเพื่อนตามแผนนั้นแล้ว แต่ตอนที่เขาเปลี่ยนใจเพราะความกลัว เขาไม่ติดต่อถามเคียงตะวันก่อนว่า เปลี่ยนคนรับเอกสารได้ไหม ถ้าเขาถามคงได้คำตอบยืนยันไปว่า ศูนย์หนึ่ง จะคุมบุญให้เขาแน่นอน อย่าเปลี่ยนแผนเด็ดขาด เพราะมันไม่ใช่เขาทำงานตามลำพัง เสี่ยงคนเดียว ไม่ใช่แบบนั้น แน่นอน แต่เขากลับกลัวและคิดว่ากำลังเสี่ยงเกินไปที่จะไปทำอย่างนั้น และแทนที่เขาจะบอกเคียงตะวันผู้ร่วมวางแผนไว้แบบนั้น ว่าเขาจะเปลี่ยนแผน เพราะอะไร หากเขาบอกแผนจะไม่เปลี่ยน และจะได้รับความสำเร็จ เพราะเคียงตะวันจะอธิบายให้เขามั่นใจได้ แต่เขาก็ไม่บอกว่าเขากลัว และคิดเปลี่ยนแผนเองไปทำเอง โดยไม่บอก เท่ากับทำให้ศูนย์หนึ่งกับเคียงตะวันเสียแผนไปเลย เมื่อเขาเปลี่ยนใจไปฝากให้ญาติเขาแทนแบบไม่ต้องเสี่ยง เขาสบายใจ คิดว่ารอด และฉลาดกว่า แต่เปล่าเขาทำให้ศูนย์หนึ่ง เสียโอกาสและเสียบุญไปเปล่าเปล่าอีกด้วย เพราะกลายเป็นผิดเป้าหมายทำให้ศูนย์หนึ่งไม่สามารถไปดลใจญาติคนนั้น ให้ส่งเอกสารให้กับมือคุณเอ ด้วยตัวเองในโอกาสอื่นที่ไม่ชัดเจนว่าจะเป็นตอนไหนเมื่อไหร่ และญาตินั้นอาจลืมไปเลย หรือแอบเปิดอ่านก่อน และเวลาต่อมาก็กลายเป็นว่ามีข่าวว่าญาติคุณเอคนนั้นได้ไปทำการบางอย่างแทน คุณเอในการจัดการจับโกงในวัดต่างๆช่วงหนึ่ง หากว่าเป็นช่วงเวลาคนละตอนกับช่วงที่เกิดเรื่องกับเงินบริจาคนี้หายไป ก็อาจคาดว่ามาจากการที่ญาติคนนั้นได้อ่านเอกสาร แล้วไปดำเนินการจัดการใดๆในวัดอย่างมั่นใจ เพราะเชื่อว่ามังกรซ้อนกายคือ ศูนย์หนึ่ง แต่หากเป็นช่วงที่ใกล้เคียงกับช่วงที่เงินคุณเอที่ถวายไว้หายไป หรือหลังจากหายไปแล้ว จึงทำให้ญาติคุณเอเข้าไปเตรียมการสสางหาต้นตอของสาเหตุที่หายไป และมั่นใจด้วยว่าถึงเวลาถ้าเตรียมการพร้อมแล้ว คุณเอรายงานศูนย์หนึ่งก็จะได้รับคำสั่งให้ลุยแน่นอน แต่เมื่อคำตอบจากศูนย์หนึ่งบอกให้คุณเอหยุดและถอยถ้าเป็นกรณีนี้นะ คุณเอต้องงุนงงสับสนอย่างหนักสุดๆ เพราะมังกรซ้อนกายคือ ศูนย์หนึ่งบอกไว้อย่างหนึ่ง แต่พอรายงานเข้าไป กลับถูกคำสั่งจาก ศูนย์หนึ่ง บอกให้หยุดและถอยแต่ความจริง ถ้าคุณเอได้อ่านเอกสาร หรือญาติคุณเอได้อ่านเอกสารนั้น ต้องรู้แล้วว่าเขาไม่น่าจะได้คุยกับ ศูนย์หนึ่ง ตัวจริงแล้ว เพราะถ้ามีใครเอาคำตอบจาก ศูนย์หนึ่ง มาบอกเขาได้จริง ศูนย์หนึ่ง ในเวลานั้น ศูนย์หนึ่ง ตัวจริงก็ไม่ต้องหาทางเล่าเรื่องความจริง วัดดัง ผ่านวิธีมังกรซ้อนกายมาให้ส่งถึงคุณเอแน่เอแน่ แต่ช่วงที่เพื่อนเอาไปฝากญาติแทนเอาไปให้กับมือคุณเอ ผู้รู้ตัวจริงก็บอกเคียงตะวันว่า มังกรบอกว่าคุณเอได้รับได้อ่านแล้ว แต่มีเหตุการณ์ที่ทำคุณเอเชื่อคำพูดของพระในวัดมากกว่า เพราะในช่วงปีโควิด สองพันสิบเก้า และปีที่ปิดวัดต่อมาทราบข่าวว่ามีการถมบ่อปลาหน้าโบสถ์ ก่อนถมมีข่าวการย้ายปลาตัวโตมากๆ ในบ่อของที่วัดไปอยู่ที่อื่น และทราบว่าเป็นบริษัทของคุณเอที่รับเหมาทำงานถมที่ตรงนี้ไว้ เพื่อเตรียมสร้างอาคารอะไรสักอย่าง ที่ยังไม่มีการประกาศจากทางวัด การถมบ่อปลาที่ห่วงแหนของคุณยายจันและศูนย์หนึ่ง ไม่น่าจะเป็นความต้องการของศูนย์หนึ่งตัวจริง และไปทำตอนนั้น พวกเราที่ติดตามมังกร ก็รู้อยู่แล้วว่า ศูนย์หนึ่งไปจากวัดตั้งแต่วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังนั้นการที่คุณเอจะทำงานใหญ่ที่ต้องชัวร์จริงๆกับการถมบ่อปลานั้น ต้องมีการอ้างศูนย์หนึ่งและทำให้คุณเอเชื่อด้วยว่า ศูนย์หนึ่งต้องการแบบนั้น คนอย่างคุณเอคงไม่ใช่แค่ฟังคำพูดของพระเลขาตัวโต ยิ่งเราได้ฟังจากตอนพระอาน บอกบุญสร้างอาคาร แปดสิบ ปี เล่าความเป็นไปว่า พระอานเอาแผนที่ไปขอเรียนปรึกษา ศูนย์หนึ่ง จะสร้างอาคารบูชาธรรมครบ แปดสิบ ปีของ ศูนย์หนึ่ง ชี้ ให้ดูแผนที่ว่า ศูนย์หนึ่ง จะอนุญาตหรือไม่ และจะให้สร้างที่ตรงไหน เสนอไปสองที่ ศูนย์หนึ่ง กลับเลือกที่บ่อปลาสองบ่อหน้าโบสถ์ที่พระอานไม่ได้เสนอที่ทำให้พระอานตกใจมาก เพราะรู้มาตลอดว่าบ่อปลานี้เป็นสุดรักสุดหวงแหนของทั้งศูนย์หนึ่งและคุณยายจันทร์ คำบอกเล่าแนวแนวนี้ทำให้เห็นภาพว่ามีการพูดคุยกับศูนย์หนึ่ง ตัวเป็นๆหรือไม่ หรือแค่คุยผ่านวิดีโอที่เห็นหน้าเป็นศูนย์หนึ่งและพูดเสียงศูนย์หนึ่งเท่านั้น ที่จะเป็นแบบเดียวกับที่ในช่อง Workpoint มีรายการแฝดคนละฝาที่แสดงโปรแกรม เอ ไอ จดจำใบหน้าและรายละเอียดของหน้าคนที่ต้องการเลียนแบบ และเก็บเสียงพูดและสไตล์ได้ด้วย เมื่อเอาคนอื่นไปผ่านหลังโปรแกรม จะได้ใบหน้าและเสียงพูดเหมือนเป็นแฝดคนนั้นเปียบ มังกร ศูนย์หนึ่ง ก็บอกว่ามีฝาแฝดตัวศูนย์หนึ่งในวัดจริงด้วย เอ ไอ ความจริงคือพระอานที่เล่าเรื่องไปขออนุญาตศูนย์หนึ่งสร้างอาคาร แปดสิบ ปีนั้น น่าจะเล่าเรื่องเดียวกันกับตอนที่บอกคุณเอให้ถมที่บ่อปลานั้น เล่าให้คุณเอรู้ก่อน คุณเอก็รับบุญถมบ่อปลาให้ แต่ไม่ได้ออกเงินสร้างอาคาร ให้ทางวัดบอกบุญสาธุชน เรารู้มาว่า ศูนย์หก เคยเป็นผู้หาไตมาให้คุณเอได้เปลี่ยนในปีที่คุณเอมีปัญหาเรื่องไต ทำให้คุณเอเหมือนตกเป็นหนี้บุญคุณชีวิตแก่ ศูนย์หก ดังนั้น แม้คุณเอจะรู้เรื่องจากมังกรซ้อนกายเกี่ยวกับสิ่งที่ ศูนย์หก ทำการร้ายใดๆต่อ ศูนย์หนึ่ง คุณเอก็ไม่สามารถเข้ามาเกี่ยวข้องหรือขัดขวางถ้า ศูนย์หก จะมาทำอะไรในวัดหรือไม่ และคุณเอก็จะไม่เป็นคนที่ไปขับไล่หรือจัดการกับ ศูนย์หก ด้วย เพราะเหตุผลทางบุญคุณนี้หรือไม่ แต่คุณเอก็จะไม่ร่วมรับงานบาปใดๆจาก ศูนย์หก เช่นกัน แต่การที่เงินบริจาคของคุณเอหายไปหมด หกพัน ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น เป็นสิ่งที่คุณเอปล่อยผ่านไม่ได้ เพราะเป็นบุญของคุณเอทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างอาคาร หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปีหลวงปู่สดให้สำเร็จ เฉพาะเงินของเขาที่ถวายไว้ หกพัน ล้านบาท เพื่อการสร้างอาคาร หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปี ไม่ได้เกี่ยวกับค่าก่อสร้างอาคาร แปดสิบ ปี ที่ทางวัดบอกบุญ เจ้าภาพ สาธุชน ในวันธรรมชัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แสดงว่าเงิน หกพัน ล้านนั้นหายไปก่อนที่ทางวัดจะมาบอกชวนเจ้าภาพ สาธุชนร่วมบุญ สร้างอาคาร แปดสิบ ปีที่เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น แต่เหตุที่หยุดก่อสร้างอาคาร แปดสิบ ปีไปนั้น เป็นเพราะทางวัดไม่มีเงินจ่ายสร้างต่อเอง ไม่เกี่ยวกับคุณเอและที่อาคาร หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปีก็สร้างไม่เสร็จ เพราะเงิน หกพัน ล้านหายไปเป็นคนละเรื่องกัน แต่ข่าวที่ให้นอสจอมาโพสต์บอกเหตุนอกนั้นเหมือนตั้งใจมายั่วยุให้คนเข้าใจผิดคุณเอ ว่าอยากสร้างตึก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปี แต่ไม่สร้างให้เสร็จทางวัดไม่ร่วมออกเงินครึ่งหนึ่งด้วย เพราะทางวัดไม่ได้อยากสร้าง แสดงเจตนาของคนโกงในวัดทันทีว่า ต้องการผลักปัญหาการเงินว่าเป็นที่เจ้าภาพคือคุณเอ ไม่มีเงินมาสร้างต่อ และหวังจะได้เงินจากทางวัดช่วยออกครึ่งหนึ่ง พอทางวัดไม่จ่ายคุณเอก็เลยไม่สร้างต่อ โดยตั้งใจปกปิดความจริงที่ว่า คุณเอจ่ายเงินไว้ล่วงหน้าแล้วถวายไว้ที่วัด หกพัน ล้าน เพื่อการสร้างอาคาร หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปี ไม่เกี่ยวกับอาคาร แปดสิบ ปีที่ทางวัดมาชวนสร้างทีหลัง และเงินนั้นก็หายไปก่อน ที่ทางวัดจะชวนสร้างอาคาร แปดสิบ ปีด้วย แต่การระดมสร้างอาคาร แปดสิบ ปี หลังจากบอกบุญแล้ว ใกล้จะเสร็จการที่หยุดสร้างและเก็บอุปกรณ์กลับไปหมด เหมือนฟ้องว่าแม้เงินค่าก่อสร้างอาคาร แปดสิบ ปี ก็หายไปด้วยพอคุณเอจะแก้ปัญหากลับได้คำตอบจากศูนย์หนึ่งตัวปลอมให้คุณเอหยุดสร้างและห้ามแก้ปัญหา คุณเอทำใจไม่ได้แน่ๆ และเข้าใจผิดศูนย์หนึ่งตัวจริง เต็มที่ด้วยเหตุนี้ มังกร ศูนย์หนึ่ง จึงดลใจให้ผู้รู้ตัวจริงบอกให้เคียงตะวัน ตัดตอนเฉพาะคำพูดสำคัญ สำคัญให้ทำคลิปสั้นๆ ส่งทางเฟซให้ถึงคุณเอเพื่อบอกความจริงสำคัญนี้ในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว ด้วยการให้เคียงตะวันฝันเห็นดวงตาสองข้างของใบหน้าชายคนหนึ่งที่ตาซ้ายของเขาเป็นสีดำตาขวาของเขาเป็นสีแดงสีหน้าเจ็บปวดรวดร้าวและเคียดแค้น ความรู้มาในใจของผู้ฝันคือใบหน้าของคุณเอ เมื่อเคียงตะวันตื่นมาจึงได้คำอธิบายจากผู้รู้ตัวจริงที่มังกร ศูนย์หนึ่ง ยืนยันอีกครั้งว่าเป็นการสะท้อนให้รู้ว่าใจของคุณเอเวล่านี้ ใจหนึ่งคือความคุมแค้นที่เสียเงินบริจาค หกพัน ล้านบาทไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ ใจหนึ่งคือกำลังต่อสู้กับพญามารที่พยายามสอดใจเขาให้คิดในทางร้ายต่อศูนย์หนึ่งและหมู่คณะที่วัดทั้งหมดที่สั่งให้เขาหยุดและถอยจากที่เขาควรได้รับคำสั่งยืนยันให้ลุยแก้ปัญหาที่เงินบริจาคหายไปมากขนาดนั้น เพราะเป็นหน้าที่ของเจ้าของวัดตัวจริง อย่างเขาด้วยที่ศูนย์หนึ่งเคยบอกลูกๆเขตนอกไว้แล้ว แต่เหตุใดคำสั่งจากศูนย์หนึ่งณวินาทีลุย จึงเปลี่ยนเป็นทางตรงข้ามและเท่ากับเขาต้องยอมรับการสูญเสียเงินบริจาคของเขาที่ทำงานมาทั้งชีวิต หวังเอาบุญใหญ่ครั้งสุดท้ายก่อนจะจบชีวิตตัวเองในวันไหนก็ได้ที่เขาไม่รู้นี้ ไปอย่างไม่ได้เป็นบุญกลับมา และยังไม่สามารถใช้ความสามารถและประสบการณ์ที่มีมากและดีที่สุดในการจัดการกับเรื่องเงินหายแบบนี้ให้กับศูนย์หนึ่งได้แท้ๆ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นแบบนี้ไปได้ คือหากว่าเป็นคนอื่น เรื่องเงินหายจำนวนมากแบบนี้อาจอับจนปัญญาไม่มีวิธีหาไม่รู้วิธีทำ แต่กับคุณเอเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญหาเงินมาได้เก่ง ก็ย่อมมีวิธีหาเจอถ้าเงินหายไป แต่การถูกสั่งให้หยุดและถอย เท่ากับบังคับให้คุณเอต้องยอมรับการหายไปนั้น แบบไม่ให้ทำอะไรในสิ่งที่ทำได้ เหมือนมัดมือมัดขาไว้กับที่ให้ปิดปากห้ามบอกใครไปทำแทนด้วย และยังบอกให้ถอยไป คือไม่ต้องเข้ามายุ่งอะไรอีกแบบที่เขาทำแล้ว คือทิ้งให้ตึกร้างสร้างไม่เสร็จอย่างทุกวันนี้ เวลาผ่านไปสองปี แล้วภาพที่เคียงตะวันเห็นในฝันบอกให้รู้ว่า คุณเอคุมแค้นเรื่องนี้อยู่เป็นทุกข์สุดๆ และต้องมีใครให้แสงสว่างกับเขาก่อนที่เขาจะแพ้มาร เราจึงได้แต่หวังว่าการทำคลิปในสัปดาห์ที่แล้ว และแชร์ซ้ำแบบคลิปสั้นๆ เจาะจงให้ถึงคุณเอแบบนั้น จะมีผู้กล้าและมีบุญบารมีพอที่จะส่งไปให้ถึงคุณเอ โดยเร็วที่สุด อย่าได้ทำผิดพลาดกับคุณเออีกครั้งเลย เพราะหากว่าพญามันเบียดเบียนคุณเอในช่วงเวลาที่จิตตกะสุดขีดได้เมื่อไหร่ คิดว่าใจของคุณเอจะเป็นฝ่ายขาวหรือฝ่ายดำ แล้วจะพาเขาไปที่ไหนกันล่ะ อยากให้ทุกคนเห็นใจ คุณเอผู้มีพระคุณต่อหมู่คณะนี้ของศูนย์หนึ่ง ตัวจริงด้วยและหาทางตอบแทนบุญคุณของเขาให้ทันเวลา อย่าให้พญามารชิงช่วงตัดรอนเอาเขาไปได้ในเวลาที่ใจของเขายังดำดิ่งอยู่แบบนี้ ใครหนอจะเป็นนักสู้ได้อย่าง อาจที่ทุ่มเทชีวิตจิตใจทวงความยุติธรรมให้กับ แตงโมในการช่วยทวงความยุติธรรมให้ศูนย์หนึ่งและให้ความจริงเป็นแสงสว่างกับคุณเอ ในเวลานี้คนที่ช่วยส่งคลิป ข้อความเสียงทั้งสั้น และยาวใดๆจากมังกร ศูนย์หนึ่งที่ส่งโดยเคียงตะวัน จะได้บุญใหญ่ในการช่วยให้คุณเอ ได้ทวงความยุติธรรมสำหรับตัวเขาเองโดยเร็วที่สุด และจะทำให้เขาได้ช่วยทวงความยุติธรรมให้กับศูนย์หนึ่งในชาตินี้ ได้ด้วยทวงสิทธิ์ทางบุญของลูกๆของศูนย์หนึ่งทุกคน ที่จะได้วัดกลับมาเป็นของฝ่ายบุญภาคปราบด้วย นี่จะเป็นบุญใหญ่มหาศาลขนาดไหน นักสร้างบารมีที่จะไปที่สุดแห่งธรรม ขอให้ช่วยกันมีส่วนร่วมแชร์ข้อมูลจากเราอย่างสุดกำลัง ศูนย์หนึ่ง ย่อมตามคุมบุญในภาคละเอียดให้ทุกคนทำงานได้สำเร็จ ปลอดภัยแน่นอน ใครคว้าบุญนี้ เราขออนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ
Papa, don't preach. I'm in trouble deep. Papa, don't preach. I've been losing sleep, but I made up my mind. I'm keeping my baby. Mm, I'm gonna keep my baby. Mm. He says that he's going to marry me. We can raise a little family. Maybe we'll be alright. It's a sacrifice. But my friends keep telling me to give it up, saying I'm too young, I ought to live it up. What I need right now is some good advice. Please, Papa, don't preach. I'm in trouble deep. Papa, don't preach. I've been losing sleep, but I made up my mind. I'm keeping my baby. Mm, I'm gonna keep my baby. Oh, oh.
Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. A recordação vai estar com ele aonde for. A recordação vai estar para sempre aonde eu for. Dança, sol e mar, guardarei no olhar. O amor faz perder, encontrar. Lambando estarei ao lembrar que esse amor por um dia, um instante foi rei.